สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับเช่นเดิมครับวันนี้เราจะอยู่กับโลกอันสมบูรณ์ จัดกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องคิดก็รู้ว่าเทพมืดมนเนี่ย ผู้ล่าโบราณของดินแดนสวรรค์วินเต้าต่างก็วางแผนกับดักน่ากลัวรอให้ ซื้อหาวย่างกายเข้าไปจากนั้นก็สิ้นชีวิตรูยี่เสียวสลังวับก่อนหน้านี้ยังคิดว่าอิทธิพลเหล่านี้บ้าระห่ำไม่คิดเลยว่าตอนนี้ จะสงบสติอารมณ์แล้วใคร่ครวญทำให้เหงื่อกราฟเนี่ยผุดทั่วตัวนี่เจตนาขอเพียงเกี่ยวข้องกับเจ้าพวกเขาก็ได้ล่าอย่างบ้าคลั่งตามหาพวกเขาปิดล้อมพญาหงส์หิมะนี่เป็นการสร้างหลุมพราง รู้ยี่เข้าใจแล้วเมื่อคนเหล่านี้ได้รับผลกระทบ ซือหาวต้องปรากฏตัวไปเยือนเพื่อถ่ายถามเรื่องที่เกิดขึ้นและเมื่อไปถึงเท่านั้นก็เท่ากับว่าติดกับดักแล้วอิทธิพลเหล่านี้ นะเหล่านั้นเนี่ยยังรอบโจมตีเฉาเวียเซิงชิงยี่ไร่ล่าชินหาวคนพวกนี้ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับซือหาวหากเขารู้ตองนางไม่ติดแน่นอนรัวเต้าหรานยี่เฉอรูยี่ ต่างก็รู้สึกเย็นสถานราชันโบราณหลายคนยิ่งใหญ่ไร้เทียมทานหากสู้กันตัวต่อตัวก็ยากจะรู้ได้ว่าใครจะชนะหรือแพ้ ตอนนี้ยังสร้างหลุมพรางอย่างอำมหิตเช่นนี้ ปรารถนาจะสังหารซือหาวอย่างแรงกล้า ชาวเวียเซิงไม่เป็นไรชิงยี่ได้พลังเซียนมาครองแล้วต่อให้ถูกรอโจมตีคงดูแล ตัวเองไม่ได้เนี่ย นะไม่ได้เขาได้ต้องบอกคงดูแลตัวเองได้ไม่มีปัญหา อินทรีเทพเจ้าพูดตอนนี้คนเดียวที่น่าเป็นห่วงคือน้องชายซือหาว หากถูกจับผลลัพธ์ต้องเลวร้ายสิ้นดีซือหาวไม่มีทางนิ่งเฉยแน่นอนต่อให้รู้ว่าเป็นกองไฟ ก็จำเป็นต้องกระโดดเข้าไป ชิงตัดหน้าลงมือก่อน ซือหาวเดินนำหน้าขึ้นอาศัยโอกาสที่ยังไม่มีข่าวร้ายเขาจะลงมือพลิกสถานการณ์เอง ตุ้ม เมืองขนสีคามดังสนั่นเกิดขึ้นพลังรุนแรงเกิดขึ้นในโลกผ้าพายแห่งนี้ ซือหาวปรากฏการทำลายวัง เมฆวังเทพมืดมนจนแหลกละเอียดในหมัดเดี่ยวชาวขุมนรกที่ไม่ล่าถอยต่างก็มอดม้วยกันทั้งสิ้นณดินแดนชิงหลิงในวังสวรรค์ ซึ่งเป็นที่พำนักของเทพ และของกองทัพใต้อานัตของวินเต้าตอนนี้ผุ่นควันพวยพุ่งมิติถล่มทุกคนสิ้นชีวิตที่นี่กลายเป็นซากปรักหักพัง รังแสงกระบี่ส่องแสงเจิดจ้าดินแดนไร้มนทินสว่างสวยซื่อหาว ถือกระบี่เซียนต้ารั่วฟันที่รับแห่งหนึ่งของวิหารเทพทำให้ทุกคู่คนตายจนสิ้นซากต่อมาเขาก็มาถึงดินแดนเพลิงสีชาติสังหารเผ่าพันธุ์ปีศาจหินเผ่าพันธุ์แข็งแกร่ง ซึ่งติดตามดินแดนสวรรค์จนวอดวายเสือหาวถือกระบี่ทองคำเซียนโรดแล่นไปทั่วโลกผ้าพายเข็นฆ่าสังหารคู่กล้าตายกันเป็นเบื่อ หัวคนหล่อนพวกเลือดพุ่งกระฉูดทำให้เซียนโบราณสั่นสะเทือนสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในโลกผ้าพายแต่ละหะ นับแต่ละแห่งล้วนตะลึงเพิ่มขึ้นลำแสงกระบี่ส่องแสงทั่วทุกสารทิศ พวงปรากฏกายแล้วซ้ำยังลงมือปาสายฟ้า กวาดล้างสิ่งมีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับขุมนรกดินแดนสวรรค์วิหารเทพอย่างไม่ปาณีเลือดอาบทั่วร่าแข็งแกร่งเหลือเกินพึงปรากฏตัวก็ตะลุยไปทั่วโรคพาพายสังหารจน หลายฝ่ายตื่นกลัวข่วงพิโรธแล้ว ไม่คิดเลยว่าต่อให้คนวิปริตโบราณหลายคนจะสังหารตัวเอง แต่เขายังกล้าโผล่มาแบบนี้ตอบโต้อย่างตาต่อตาฟันต่อฟัน ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์ดินแดนสวรรค์ขุมนรกวิหารเซียนอิทธิพลใหญ่เหล่านี้ ล้วนมีที่พักในโลกผ้าพายแต่ละแห่งมีกองทัพขนาดใหญ่เพื่อรวบรวมยาข้อจักรวาลผลกึ่งเทพเป็นต้น แม้ครั้งนี้จะรวมพลแต่ในโลกผ้าพายบางแห่งก็ยังมีคนหลงเหลืออยู่สือหาวตามหาคนเหล่านี้และลงมืออย่างเลือดเย็น นอกจากนี้อิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับดินแดนสวรรค์และขุมนรกก็ประสบการโจมตีไร้ความปราณีของเขาเช่นกัน ทุกคนแห่ง โกลาหล ขึ้นมาทันที จิตสังหารน้ำของซื่อหาวกระจายไปหลายสิบดินแดนสะเทือนสิ่งมีชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งหลายต่างก็ตกใจกับความว่าดีเดือดของเขา ไม้หัวข้าก็มากพอแล้วยังตามล่าคนที่เกี่ยวข้องกับข้าต่อให้รู้จักเพียงเผินๆก็กลายเป็นข้ออ้างในการตามล่าของพวกเขาเช่นนั้นเข้ามาเลยข้าไม่กลัว นี่เป็นเสียงซื่อหาวมันดังกึกก้องกับปนาด อิทธิพลเหล่านั้นลงมือจัดการคนรอบตัวเขาซื่อหาวจึงเลือกวิธีเลือดเย็นตอบโต้อย่างโหดเหี้ยม ดูสิว่าใครจะทนไม่ไหวก่อนเพราะเขาไม่มีฐานที่มั่นและไม่มีผู้ติดตามที่ตั้งใจรวบรวมให้เป็นกองทัพเมื่อเทียบกันแล้วเป้าหมายของฝั่งเขามีน้อยมาก แต่คนเหล่านั้นกลับแตกต่างมีฐานในโลกผ้าพายหลายแห่ง มีตำหนักในเมืองใหญ่ แม้คนส่วนใหญ่จะซ่อนตัวได้แต่ก็ไม่ คล่องตัวเช่นฝั่ง ซื้อหาวที่หายตัวได้ในพริบตา โดยเฉพาะเผ่าพันธุ์เช่นปีศาจหินและอสูรล้วนถูกซื้อหาวตามล่าอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตผู้ติดตามเหล่านี้ถูกรวบรวมกันจึงเป็นที่สะดุดตาตลอดทั้งวันซื้อหาวถือกระบี่เข็นฆ่าสี่ทิศเพียงลำพังตะลุยไปยังโลกผ้าพายทั้งสิ้น59แห่ง ลงมืออย่างบ้าระห่ำฝีมือเลือดเย็น สะเทือน10ทิศ ในเซียนโบราณเต็มไปด้วยโรคผ้าพายมากเดือดขนานับแต่ภายใน1วันมีหนึ่งชีวิตลาฆ่าร้างบางชนิดทำให้เกิดความชุลมุนวุ่นวายข่วงเลือดร้อนเหลือเกินเข็นฆ่าสังหารสี่ที่เราต้องร้อมโจมตี ตอนนี้กูเหมิงผู้สืบทอดที่เป็นแข็งแกร่งที่สุดของวิหารเทพโผล่มาเรียกขาแต่ละฝ่ายให้ทุกคนก้าวออกมารวมกันล้อมปราบพวงฆ่าปีศาจตนนี้เสียใช่แล้วหวนเป็นศัตรูของฝูงชนไม่กลัวใครหน้าไหนปิดชีพอัจฉริยะแต่ละแห่งจำต้องกำจัดเขาขุมนรก เห็นพ้องร้องให้ผู้กล้าทั้งหลายเคลื่อนไหวพร้อมกัน ดินแดนสวรรค์ไม่ปีปากเพราะชื่อเสียงของพวกเขาย่ำแย่เหลือเกินเป็นผู้ล่าแต่ทุนเดิมอยู่แล้วเป็นผู้นำน่ากลัวหากให้แสดงความเห็นรังแต่จะส่งผลหลาย ฮ่าฮ่าซือหาวหัวเราะอย่างเยือกเย็นพวกเจ้ายังมีหน้ามาพูดว่าจะเข็นฆ่าใครเลยข้าสังหารใครไปบ้างสมุนของพวกเจ้าทั้งนั้นสำนักโบราณโหดเหี้ยมเช่นขุมนรกกับดินแดนสวรรค์เป็นตัวแทนโรคล่าตั้งแต่เมื่อใดกัน ถึงอนุญาตให้ฝ่ายเจ้าตามล่าคนฝั่งข้าแต่ไม่ยอมให้ข้าตอบโต้ซือหาวพูดขอไปทีแต่คล้ายว่าจะมีจิตสังหารโชยมาปะทะ น่าทำให้แต่ละฝ่ายหวาดหวั่นโดยเฉพาะอิทธิพลที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับดินแดนสวรรค์ขุมนรกต่างก็กิ้งเกม กวงเจ้าข้าไม่เว้นสังหารสหายตัวเส้นจือเข็นฆ่าเฉลียทั้งหลายสวรรค์ไม่เอาใครเจ้าแน่วินเต้าก้าวมาหาเรื่อง นับเขาเรียกหาเรื่องซือหาวในฐานะราชันโบราณตัวเซินจือไม่ใช่หรือที่มาสังหารข้าแต่ถูกข้าบั่นคอใหญ่กลายเป็นทุกข์เราข้าไม่อยากพูดพร่ำให้เสียเวลาวันนี้ข้าจะอยู่ที่ดินแดนแห่งแสงมีปัญหาก็เข้ามานี่เป็นคำตอบของซือหาวเขาหาเรื่องอิทธิพลใหญ่รอคอยพวกเขาที่ดินแดนแห่งแสง เจ้าคิดว่าพวกข้าไม่รู้หรือเจ้าวางค่ายกลที่ได้ร้อยข้าติดกับโจงแจ้งยิ่งหนักไม่ปาดเปลืองเอาเสียเลยวินเต้าพูดเสียงเหี้ยมแท้จริงแล้วมันเป็นการสนทนาที่มีนักพจน์ของแต่ละฝ่ายคอยส่งสาร ซือหาวเสียยิ้มไม่ตอบเพราะบนเส้นทางที่เขาผ่าน มีคนมากมายติดตามล้วนอยากเห็น ฝีมือการรบของเขาไม่เคยเห็นเขาวางค่ายกลไม่จำเป็นต้องพูดให้มากความ ต่อให้ไม่นานข่าวหนึ่งก็ทำให้ซือหาวหน้าเปลี่ยนพญาหงส์หิมะถูกไล่ล่า ตามนะและถูกรอบโจมตีตอนนี้อยู่ในดินแดน จินหลิงได้ยินว่าชินหาวก็ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นเป็นข่าวปลอมหรือเปล่ารานยี่เฉินพูดอย่างไม่แน่ใจพวกเขาคิดว่าอีกฝ่ายต้องการล่อลวงซือหาวเตรียมกับดักไว้ที่นั่น หินทีเทพเจ้ากระต่ายน้อยย่อมไม่ยอมให้ซือหาวเสี่ยง มันอันตรายเกินไปแต่ทว่าไม่นานรัวเตาได้รับข่าวจากช่องทางพิเศษพญาหงส์หิมะอยู่ในดินแดน จิหลินจริงถูกตามล่าจนหนีเข้าไปทางด้านชินหาวก็อยู่ที่นั่นหรือไม่ ไม่มีใครรู้ไม่ได้รับการพิสูจน์ รัวตาเป็นผู้สูงส่งแต่กำเนิดมาจากตระกูลยิ่งใหญ่ยอมรู้จักผู้คนมากมายข่าวที่ได้มาจริงแท้แน่นอน ถึงอย่างไร ก็จะเข้าไปในหลุมพรางหรือรู้ยี่หน้าซีดเพราะเขาเห็นซื่อหาวทำหน้าทะลึงถึง เป็นไปได้สูงว่าจะมุ่งหน้าไปที่นั่นว่ากันว่าคนของดินแดนสวรรค์กับขุมนรกเพิ่งตามเข้าไปคงจะไม่ทันได้วางกับดักรัวเตาเก่า ข่าวเชื่อถือได้ไหมหลานยี่เฉินพูดคงไม่ผิดพลาด รัวเตาก็มั่นใจรู้พึ่ง นะเขาเรียกรู้เนี่ยพึ่งว่าพญาหงส์หิมะพึ่งหนีเข้าไป พวกเจ้ารอข่าวจากข้าซื้อหาวตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่นั่นแต่นับไปแค่หินตีเทพเจ้าไม่ยอมให้คนอื่นติดตามเพราะมันเป็นการต่อสู้ของราชันโบราณคนอื่นช่วยไม่ได้ ลัวตาและพวกหลานยี่เฉินไม่ดึงดันต่างก็ยอมอยู่ที่นี่เพราะรู้ดีแก่ใจว่าจะทำให้ซือหาวลำบากเปล่าๆดินแดนจิงหลิงทุกที่เต็มไปด้วยโลหะก่อตัวเป็นยอดเขา โผล่พ้นผิวน้ำ มหัศจรรย์อย่างยิ่งที่นี่มีพืชพันธุ์ป่าปลายแต่มีโลหะเกลื่อนกลาดปากษาเทพเจ้าสีชาติตัวหนึ่งเหินเวหาหายรับไปในเทือกเขาขนนกไร้มลทินแต่กลับเปื้อเลือดบาดเจ็บสาหัส นับเซริน นั่นเองข่าวที่รัวเต่าได้รับไม่ผิดพลาดเซรินถูกโจมตีแม้จะฝ่าวงล้อมได้แต่ก็ถูกไล่ล่ามาตลอดทางนางเครียดแค้นยิ่งนักไม่เคยร่วงเกินคนเหล่านี้แต่กลับต้องมาประสบวิกฤตนางเคยเห็นเทพมืดมนในระยะอันไกลโพ้นถูกลำแสงน่ากลัวที่กระจายออกมาจากร่างกายของคนวิปริตคนนั้นทะลวงร่างกายยากจะสมานสาหัสอย่างยิ่งแต่เซริงก็มีเลือดพญาหงส์ถึงอย่างไรก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทั่วไปแม้จะหนีมาได้แน่นอนว่าสูญเสียยันทะลุมิติหลายแผ่นและอาวุธชิ้นหนึ่งเจ้าหนีไม่รอดแล้วมีคนไล่ตามมาข้างหลังเป็นชายหนุ่มผมม่วงคนหนึ่งมีปีกสายฟ้าคู่หนึ่งรวดเร็วเหนือคำบรรยายแทบจะตามเซรินที่บาดเจ็บทันแล้ว เขาคือกูเหมิงผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งที่สุดของวิหารเทพเทียบเท่าตี้ชงผู้สืบทอดตำหนักเซียนได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนี้ เซรินกัดฟันหากไม่บาดเจ็บนางไม่ทางหนีหัวซุกหัวซุนแบบนี้แน่นอนยิ่งไปกว่านั้นเพราะเทพมืดมนน่ากลัวเหลือเกินกายเนื่องเขาแฝงด้วยคาระของภพก่อนการโจมตีนั้นทำให้พลังการต่อสู้ของนางลดควบ พลังชีวิต หายไปอย่างมาก หากไม่ใช่เพราะเรื่องพญาหงส์เหนือธรรมชาติกำเนิดใหม่ได้ถ้าเป็นผู้สูงส่งแต่กำเนิดคนอื่น หากเผชิญหน้ากับ ยานวิเศษแบบนี้คงจะวอดวายต้านทานไม่ได้ ห่วงฆ่าเสือขาวริ้วทองสัตว์มงคลของวิหารเทพเช่นนั้นเจ้าก็ชดใช้เสียกูเมิ่งซะแย่ยิ้มเจ้าอยากตายหรือเซรินสบันดาลโทสะไปถึงทายาทของพญาหงส์จะรับความอัปยศเช่นนี้ได้อย่างไร หากไม่บาดเจ็บนางจะ รบร้างความอดสู กูเมืองหัวเราะเยาะรังเสียมหิตม้วนตัวเจ้าเป็นมิตรกับข่วงไม่ใช่หรือเขาฆ่าสัตว์มงคลของสำนักข้าก็ชดใช้ด้วยสหายของเขาไปเป็นปักษาเฝ้าวิหารเสียฟิลขณะเขาพูดปีสายฟ้าข้างหลังระเบิดลำแสงพุ่งออกไปโจมตีเซริงหุบแม้เซริงจะพยายามหลบหลีกแต่พอเคลื่อนไหวไม่สะดวกบาดเจ็บสาหัสมันจึง หาก ผ่านผิวมีเลือดสาดกระจาย ย้อมขนนก จนเป็นสีแดงโดยพัน เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เสื้อหาวมาแล้วเขาเข้าสู่ดินแดนจินหลิง กลางปีกขุนเฟิงเหาะเหินไปทั่วโลกผ้าพายแห่งนี้เขาเปิด เนตรสวรรค์สอดสายตามองทุกขนแห่งเพื่อตามหาเซริงกาชินหาวชั่วคู่เขาก็ย่นคิ้วเมื่อรู้สึกถึงกลิ่นอายของปินเต้าไม่นาน เขาก็พบพลังมืดดำนะครับน่ากลัวผิดปกตินั่นเป็นเทพมืดมนอย่าไม่ต้องสงสัยซื้อหาวพยายามกับคือปีกขุนเฟิงสุดความสามารถเบียร่อนไปทั่วเพื่อตามหาสองคนนั้นเขากำลังแข่งกับเวลาในสุดเนตรสวรรค์ของเขาก็สำแดงเดชมันปล่อยคราออกมามองหาทั่วคีรีธาราเห็นเหตุการณ์การเทือกเขาที่อยู่บนขอบนะสุดขอบโลกเซรินนางอยู่ตรงนั้นบินต่ำเหนือพื้นร่างกายเปื้อนเลือดด้านหลังมีร่างที่ ห่อคุ้มด้วยกระแสไฟกำลัง ตามล่ามันติดๆรุยซื้อหาวตะโกนกายร่างเป็นเทพเจ้าสงครามบุก พุ่งตัวออกไปพร้อมกับจิตสังหารทั่วทนท้องฟ้า ซื้อหาวกลายเป็นสายรุ้งกลางปีกขุนเฟิ่งช่างรวดเร็วเหลือเกินเพียงพริบตาก็พุ่งหายเข้าไปในเทือกเขาแล้วตูมมีกระแสไฟมหาศาลปกคลุมเหนือปีกขนาดใหญ่ ของเขาตอนนี้มันระเบิด โจมตีข้างหน้าจนหมดสิ้นมันเป็นพลังสายฟ้าอะไรสิ่งใดเทียบเท่าใครผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งที่สุดของวิหารเทพเหลียวหลังพันก็สู่ลมหายใจดังเฮือกแม้เขาจะมีปีกสายฟ้าแต่เมื่อเห็น ทะเลสายฟ้าผืนนั้นก็น่าถอดสีทันที รุนแรงเหลือเกินสายฟ้าสีดำและขาวลอยมา มันผสมปนเปกันกระแสไฟจำนวนมหาศาลประหนึ่งดาราจากลอยลงมาปกคลุมที่นี่ ทารายเขาตะโกนรั่นในฐานะของลูกหลานผู้ โดดเด่นแห่ง วิหารเทพ ครอบครองคัมภีร์สูงส่งย่อมมีวิชากระจัดภัย พลังโลหะปรากฏขึ้นกลางอากาศเชื่อมต่อกับดินแดนเจียวหลินหมายชักนำสายฟ้าเต็มนภาไปอีกฝั่งหนึ่ง และอยากแปลเปลี่ยนเป็นคนเป็นของตนใช้มันมาสังหารศัตรู จำเป็นต้องพูดว่ากูเหมิงเป็นอัจฉริยะ มีพรสวรรค์ยิ่งใหญ่เป็นที่สุดมิฉะนั้นจะมองเย้ยสามพันแคว้นทัดเทียมกับผู้สืบทอดตำหนักเซียนได้อย่างไรคึมกระแสไฟกับเครื่องถูกวิชาโลหะชักนำพุ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเริ่มก่อตัวไปอักขระจะถูกเขานำไปใช้แล้ว จู่ๆ มีกระแสไฟเส้นหนึ่งระเบิดกลางทะเลสายฟ้าสายฟ้าที่ถูกชักนำออกไปทั้งหมดระเบิดท้ายมิติบริเวณนั้นเกิดรอยแยกสีดำนับร้อยนับพันกูเหมือนคนลุกซูสัน ดูชันนะครับเขาเนี่ยย่อมรู้ว่าใครมาเยือนแม้จะอยู่ไกลแต่กลับมีฝีมือแบบนี้ทำให้เขาตกใจตูมเกิดเสียงดังสนั่นสายฟ้าม้วนตัวไปทั่วแผ่นพื้นฟ้าพานุภาพรุนแรงยังน่าเหลือเชื่อกูเหมืองรอยออกไป ไม่ตอบโต้แต่อย่างใดเขารู้สึกถึงพลังมหาศาลสีหน้าเหยเกอย่างยิ่งหลบหลีกอย่างรวดเร็ว ในฐานะของอัจฉริยะวิหารแห่งวิหารนะผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นเดียวกันแต่เขากลับล่าถอย สำหรับเขาแล้วมันเหนือความคาดหมายมากแทบจะไม่เคยตกอยู่ในสภาพนี้มาก่อน แต่ว่าเมื่อเผชิญหน้ากับห่วงเขากลับทำได้แค่นี้นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว แม้นับจะเป็นแบบนี้เขาก็เกือบจะถูกโจมตีเคลื่อนตัวออกไปไกลโพ้นยืนอยู่กลางอากาศเส้นผมมีกระแสไฟป่าปนส่งเสียงดังปังมันเกิดจากควันหลงพญาหงส์หิมะหยุดลง แสดงนับอาการตกใจนางหมด แรงแล้วบาดเจ็บสาหัส เมื่อนับเหลียวมองก็เห็น ฉากนี้ตอนนี้เสือหาวมาถึงแล้ว เสี้ยววินาทีที่สายฟ้ากระจายร่างเขาก็ปรากฏบนเทือกเขา เขาจ้องผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งที่สุดของวิหารเทพอย่างเยือกเย็นผู้เหมืองสะดุดเรียกขวัญกำลังใจให้ตนจดจ่อซือหาวและพูดว่าห่วง เจ้าตัวคนเดียวคิดจะท้าทายราชันโบราณทั้งหลายหรือซือหาวไม่ตอบเส้นผมดำโบกสะบัดในตาลึกล้ำจ้องมองเขาจากนั้นสอดสายนะครับสายตาไปรอบทิศพลังต่อสู้อันยิ่งใหญ่กระจายออกมาท้ายมิติดังคืมคำเขากำลังใช้จิตสัมผัส ว่าบริเวณนี้มีค่ายกลวางกับดักหรือไม่ผ่านไปชั่วครู่จึงพูดว่าราชันโบราณหรือข้าสังหารไปคนหนึ่งแล้ว คำพูดแบบนี้ช่างมั่นใจและหังการ ไม่เกรงกลัวแม้แต่นิดเขาเพียงจับจ้องกูเหมิงด้วยสายตาเยือกเย็น ยกมือขึ้นไป แสงสว่างเจิดจ้า นะครับ ส่องไปแบบว่าทั่วเนี่ยท้องฟ้า เพียงชั่วพริบตาเมฆสิบทิศก็กระจายตัวนี่เป็นพลังการต่อสู้เขามันกำลังกระจายออกมาอย่างไม่รู้ นะครับอย่างไรรูปร่างทำให้สรรพสิ่งล่าถอย ผู้สืบทอดวิหารเทพขมวดคิ้วขึ้นมาทันใดเขาแบกรับพลังมหาศาลรู้สึกถึงความน่ากลัวของศัตรูล้ำเลิศยิ่งกว่าที่คิดเสียอีกห่วงความแค้นระหว่างเจ้ากับวิหารเทพไม่ร้ายแรงไม่เห็นต้องทำแบบนี้กูเมืองพูด เสือหาวคู่เสียงเหี้ยมเพียงหนึ่งคำสั้นกระชับและน่าสะพรึง กูเมืองคิ้วกระตุกอีกฝ่ายแข็งก้าวป่านี้ไม่คิดเลยว่าจะมีท่าทีแบบนี้ยามประจันหน้ากับเขา ไม่เห็นเขาในอยู่ในสายตาทำให้เขาเกิดจิตสังหารขึ้นมาทันที เจ้าข้าเสือขาวริ้วทองสัตว์มงคลประจำวิหารเทพจำต้องชดใช้หากข้านำพญาหงส์หิมะตัวนี้ไปก็ถือว่าเลิกแล้วต่อกันกูเมืองพูด เซริงได้ฟังขนสีขาวทั่วร่างก็ลุกชัน แผดร้องอย่างโกรธเกรี้ยวนางกลายเป็นหญิงงามพิงผิวน้ำเส้นผมสีเงินแผ่สยายแต่มีบาดแผลน่ากลัวตรงหน้าอกและเลือดไหลไม่หยุดกูเหมิงวิหารเทพช่างใจกล้าพายกับปรมาจารย์ข้าในอดีต อยากใช้สิ่งนี้มาเหยียดหยามเผ่าพันธุ์ข้าเลยเซริงคู่เสียงเย็นเสือหาวโบกมือไม่อยากให้นางโมโหเนื้อของเสือขาวริ้วทองไม่เร็วเลยยังมีอีกไหม เจ้ากำลังท้าทายข้าหรือมีตั้งใจจะคลี่คลายปัญหาแต่เจ้ากลับแสดงท่าทีแบบนี้กับข้ากูเหมืองพูดเสือหาวได้ยินก็ระเบิดโทสะพุ่งออกไปโจมตีพ่อคำว่าเซริงเป็นเพื่อนข้าแต่เจ้ากำลังตามล่า ซ้ำยังกล้าพูดต่อหน้าข้าว่าจะจับนางไปเป็นปักษาเฝ้าวิหารเจ้ากำลังสบประมาทใครเก็บปัญญาอันน้อยนิดของเจ้าไปเจ้าก็แค่ ทวงเวลาไม่ใช่หรือตูมซื้อหาปล่อยหมัดออกไปฟ้าดินสั่นสะเทือนพลังโจมตีน่ากลัวเหลือเกินให้กูเหมิงหน้าถอดสีถอยหลังออกไปทันที เตรียมเสกสาตาวุธออกมาโต้ตอบก่อนหน้านี้เขามั่นใจว่าแม้เมื่อได้เจอซือหาวเขากลับใจฝ่อเสียแล้วแต่ว่าขอเพียงอดทนไว้ใจ ใช่ว่าจะสังหารซือหาวด้วยตนเองเสียหน่อยพ่วงเจ้ามาเร็ว เสียงตะโกนประหนึ่งสายฟ้าคำรามดังขึ้นสะเทือนดินแดนเจียหลินเจียสังหารปรากฏ ขึ้นไกลๆมามันเนี่ยพวยพุ่งขึ้นฟ้ากลายเป็นร่างสีดำ ร่างปีศาจสีดำยืนตะงานบนเส้นขอบฟ้ามันเป็นร่างที่น่ากลัวที่สุดไม่พุ่งเข้ามาเพราะห่างไกลกันเหลือเกินปรากฏอยู่ในที่ไกลโพ้นเทพมืดมนนั่นเองพานุภาพของเขารุนแรงไปร้นพ้นมันกระจายไปทั่วดินแดนเจียหลิง อย่างหนาแน่นรุยโอเหมิงสงบจิตใจเริ่มลงมือสุดพลังเสกสาตาวุเล่มหนึ่ง เล่มแล้วเล่มเล่าเนี่ยออกมาตอบโต้ซื้อหาเพื่อถ่วงเวลาเทพมืดมนยังมาไม่ถึงแต่ยืนอยู่ตรงนี้ถือเป็นเรื่องน่าสะพรึงอย่างใหญ่หลวงแล้วมีนักพจน์ไม่น้อยตามเข้ามาที่นี่เมื่อเห็นชานี้ต่างก็สั่นระริกพลังแบบนั้นพานุภาพแบบนั้นช่างยิ่งใหญ่ไร้สิ่งใดเทียบทานต่างก็จะก้มลงคารวะเขามีปัญญาก็เข้ามาซื้อหาพูดเพียงเท่านี้ สองเท้าของเขาไม่ขยับ นะครับแขนขวาได้ยื่นออกไป จัดการกูเหมิงยัน ในตาคู่นั้นนะไร้ความรู้สึกแกบเสียงอาวุธแตกระแหงดังขึ้นทวนด้ามหนึ่งแตกละเอียดทำให้ผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งที่สุดของวิหารเทพตกใจอีกฝ่ายอาหังการเหลือเกินทำลายอาวุธเทพแท้จริงด้วยมือเปล่าได้อย่างง่ายดายกูเมืองร้องรั่น สำแดงวิชาคัมภีร์ฟ้าดินมัน ยากแท้อย่างถึงเขาไม่เชื่อว่าจะถ่วงเวลาซื้อหาไม่ได้ตอนนั้นผู้สืบทอดตำหนักเซียนเคยรบกับซื้อหาหลายพันกระบวนท่าและเขาไม่ด้อยไปกว่าตี้ชงถึงอย่างไรก็ต้องต้านทานให้ได้ซื้อหาสยายยิ้มแล้วพูดว่าวินเต้า แค้นเนี่ยเจ้าเลย เขาเรียกว่า ไม่เคยเนี่ยบอกความจริงกับเจ้าเลย จู่ๆมีแสงสีแดงส่องสว่างกลางอากาศลำแสงกระบี่สะเทือนสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในดินแดนเจียหลินมันช่างน่ากลัวจิตสังหารไร้เทียมทานสวรรค์ราชันโบราณคนที่น่ากลัวที่สุดของดินแดนสวรรค์ปรากฏตัวตอนนี้ไม่จำเป็นต้องพูดพร่ำทำเพลงนักพจน์ทั้งหลายที่ตามมาดูแล้วกระบี่เล่มนี้น่ากลัวปานใดมันสังหารเทพแท้จริงได้อย่างง่ายดายพลังแบบนั้น มุมนับการฟันโอกาสที่เลือกล้วนดีที่สุดนี่เป็นการตั้งใจสังหารซื้อหาคนวิปริตโบราณ ของดินแดนสวรรค์มาเยือน และลงมือแล้วชิงทันใดนั้นลำแสงกระบี่เส้นก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับแสงสว่างประหนึ่งเซียนกำลังลอยล่องพุ่งไปจัดการใจกลางของจิตสังหารปังราวกับดอกไม้ไฟระเบิดจิตสังหารหายไปผู้คนเห็น เพียงกระบี่อาบเลือดเล่มหนึ่งกับคลิปแล้วหายไปจากตำแหน่งเดิมเข้าสู่ขั้วมิติ มั่นใจได้ว่านั่นเป็นราชันโบราณของดินแดนสวรรค์และสิ่งที่น่าตกใจสุดคือมีซือหาวอีกคนปรากฏขึ้นกลางสนามรบมือถือกระบี่เซียนตารั่วรำแสงกระบี่เมื่อคู่มาจากเขาโจมตีผู้ล่าของดินแดนสวรรค์นี่หรือร่างจริงทุกคนต่างก็ตะลึงงันตูมจู่ๆมิติถล่มร่างสีดำปรากฏขึ้นยกมือตบ ปากฟ้าทลายบ้าระห่ำอย่างยิ่งหมอกดำกระจายตัวปกคลุมที่นี่เขาโจมตีร่างจริงของซื่อหาว ตูมอัคราระเบิดอย่างไม่สิ้นสุดคลื่นพลัง ประหนึ่งมหาสมุทรมันรุนแรงเหลือเกินเห็นได้ชัดว่า ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้คนตกใจครั้งเขาคือเทพมืดมนเขามาแล้วร่างใหญ่ที่ยืนตะงาดบนเส้นขอบฟ้าเป็นใครเราทุกคนต่างตะลึงงันการต่อสู้เกิดขึ้นในชั่วพริบตาเหตุไม่คาดฝัน เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพียงชั่วครู่ผู้คนก็รู้แจ้งว่าผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งที่สุดของวิหารเทพเป็นเพียงเหยื่อล่อเป็นตัวประกอบการแสดงเท่านั้นราชันโบราณของดินแดนสวรรค์ต่างหากเป็นผู้ลงมือสังหารที่แท้จริงแต่ร่างจริงซือหาวกลับซ่อนอยู่ในมุมมืดจะเคลื่อนไหวยามคับขันเท่านั้นและเห็นได้ชัดว่าเทพมืดมนเป็นเช่นกันบนเส้นขอบฟ้าไม่ใช่ร่างจริงร่างจริงอยู่ที่นี่ จะระเบิดพลังในช่วงเวลาสำคัญคือ ฟ้าดินสั่นไหวเทพมืดมนต่อสู้กับร่างจริงของซือหาวระเบิดแสงสว่างหมอกดำซัดสาดปกคลุมพื้นดินกูเหมืองโมโหเดือดดาลห่วงไม่ให้เกียรติเขาเสียเลยนึกได้ ปล่อยดวงจิตออกมาจัดการเขาร่างจริงไม่แม้แต่จะมองเขาได้ซ้ำไม่นานเขาก็ต้องใจหายวาบอีกครั้งเบิกตามองเหตุการณ์จนกลมกว้างมีพลังเสียเส้นหนึ่งรายล้อมพ่วงไว้มันลึกล้ำและบริสุทธิ์วินเต้าเจ้ารอข้าเขากัดฟันถึงว่าตอน ก่อนหน้านี้ข่วงพูดแบบนี้ครั้งนี้เขากลายเป็นเกาะรับกระสุนใช้ เป็นตัวร่อข่วงเท่านั้น วินเต้าเคยบอกเขาว่าข่วงยังไม่มีพลังเซียนเป็นเพียงคำเล่าหรือเท่านั้นตัวเซินจือเองก็ไม่มีพลังเซียนเช่นกันดูท่าทางแล้วมันโป้ปดชัดๆคนวิปริตโบราณดินแดนสวรรค์ล่ะให้เขาเนี่ยโผล่หน้ามาลงมือพร้อมกันเลยซื้อหาวตะโกนดังลั่นทำให้กูเหมิง โกรธเป็นปืนเป็นไฟร่างจริงของข่วงไม่แม้แต่จะมองเขาในสายตาเขาคู่ต่อสู้ เพียงเทพมืดมนกับราชันน่ากลัวของดินแดนสวรรค์เท่านั้น เขาไปแล้วโจมตีไม่สำเร็จไม่มีทางลงมือในตำแหน่งเดิมครั้งที่สองเด็ดขาดเทพมืดมนพูดยืนตะงานกลางหมอกดำร่างดำสนิทและเรือนลาง มีไฟกำลังลุกโชติช่วงในดวงตาน่ากลัวอย่างที่สุด เจ้าตัวคนเดียวกล้าลงมือกับข้าหรือซื้อหาหัวเราะทำไมข้าจะต้องกลัวข้ามาเพื่อต่อสู้เจ้าเทพมืดมนเอ่ยปาก เสียงเขาสะเทือนพื้นฟ้าเกิดรอยแยกลุกลามไปทั่วกูเหมืองที่อยู่ไม่ไกลไม่พูดไม่จาหันหลังจะหนีทันทีจะจับเพื่อนข้าไปเป็นปักษาเฝ้าวิหารเจ้าคิดจะหนีรอดหรือ ดวงจิตของซื้อหาตะโกรันครั้งนี้เขาลงมือสุดความสามารถไม่ปาณีต่อไป มีกระบี่แสงเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นในมือ มันก่อตัวจากขนาดส่องแสงสว่าง แฝงด้วยพลังคำอย่างไม่สิ้นสุดกูเหมิงไม่อยากสู้รบอยากหนีไปทันที ทันใดเพราะรู้สึกถึงความเยือกเย็น เขาถูกนับคนหลอก ใช้กูเซิงจื้อ วิหารเทพ เมื่อรู้ว่าเสือขาวริ้วทองนะที่ตนเลี้ยงถูกฆ่า ก็โกรธเกรี้ยวถูกเชิญตัวมาแต่กลับลังเลไม่อยากร่วมมือไก่ที่พลเหล่านั้น กูเหมิงเข้าใจแล้ววันนี้หากเขาตายพวกวินเต้าจะเชิญกูเซิงจื้อมาและดึงมาเป็นพวก เขาโกรธแค้นเจ็บใจนักอยากจะตะโกนออกมาแต่พวกไม่แยแสอย่างใด ลำแสงกระบี่ทะลุอากาศมาร้ายแรงกว่าเมื่อคู่หลายเท่าตัวทำให้เขาต้านทานไม่ได้ผุบ หัวของกูเมิ่งลอยขึ้นพร้อมกับเลือดมากมายเขาทั้งสิ้นหวังและเจ็บใจถูกฆ่าตายแล้วมันเร็วเกินไปหรือเปล่า นี่หรือพลังการต่อสู้หลังครอบครองพลังเสียแล้วมันน่ากลัวเหนือความคาดหมายเขาจิตใจ นะเขาได้จิตในหัวได้ไม่ปล่อยให้เขา ได้คิดนานก็ถูกลำแสงกระบี่รุกล้ำเข้ามาทำลายเขาสิ้นชีพทันที จิตของร่างจริงของซือหาวรวมเป็นหนึ่งต่อสู้กับเทพมืดมนขณะเดียวกัน ก็ส่งเสียงบอกกล่าวทุกสรรพเสียงว่ายังมีใครอีกไหมอยากสู้กับข้าก็เข้ามาได้เลย ทุกผู้คนตะลึงเพิ่งเขาแข่งก้าวเหลือเกินภาพที่เขาบั่นคอผู้สืบทอดวิหาร เทพเมื่อคู่นั้นพันพึงเกินไปประหนึ่งเกิดขึ้นตรงหน้า และตอนนี้ซื้อหาพูดแบบนี้อย่าท้าทายศัตรูรอบทิศไม่กลัวการล้อมโจมตีสมกับเป็นห่วง ยิ่งใหญ่หาที่เปรียบไม่ได้มีความมั่นใจไร้เทียมทาน มีคนอุทานความอหังการและความมั่นใจแบบนี้ล้วนมาจากจิตวิญญาณไม่กลัวศัตรูหน้าไหนทั้งสิ้น โอเคเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ